สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ World Rabies Day ประจำปี 2568 ที่กรมควบคุมโรคค่ะ วันนี้ก็มีกิจกรรมที่น่าสนใจมากมาย เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ว่าจะมีกิจกรรมอะไรบ้างค่ะ ก็จะเริ่มจากบูธลงทะเบียนก่อนนะคะสำหรับผู้เข้างานทุกท่านนะคะ ก็จะได้มีตัวลงทะเบียนรวมถึงจะได้ตัวการ์ดสำหรับร่วมสนุกในกิจกรรมต่างๆค่ะ สำหรับของที่ระลึกวันนี้นะคะ ผู้เข้าร่วมสามารถถ่าย photo booth ได้เลยค่ะ สำหรับฐานที่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นฐานเปิดกล่องเพิ่มความรู้พิษสุนัขบ้าค่ะ โดยคำถามก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมมากมายสนใจในฐานนี้ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะฐานนี้ ได้ความรู้ ได้ความรู้อะไร ได้ความรู้อะไร คราวนี้เราจะมาเรื่องของการปฐมพยาบาลกันนะคะ ว่าถ้าโดนสุนัขกัดนะคะ จะปฐมพยาบาลกันยังไงค่ะไปดูผู้เข้าร่วมกันเลยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นฐานหมุนวงล้อค่ะ ติ๊กต๊อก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  ตีบทแตกนะคะสำหรับฐานนี้มาดูกันว่าเราจะทำย้อนวัยกันสักเล็กน้อยนะคะ กับฐานต่อจิ๊กซอว์ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะฐานนี้ยากไหมคะ
ฐานนี้ความยากง่ายอยู่ที่อายุแล้วก็กลุ่มคนค่ะ ถ้ามาช่วยกันหลายคนเราก็จะลดระยะเวลาในการเล่นค่ะ แต่ถ้ามาคนเดียวเราก็จะเพิ่มเวลาให้แล้วเราก็ถ้าต่อจิ๊กซอว์ได้ครบแล้ว เราก็จะมีตอบคำถามเกี่ยวกับการป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าค่ะ
อย่าลืมมาพิสูจน์กันนะคะว่ายากหรือง่ายค่ะ สำหรับท่านที่เล่นครบทั้ง 4 ฐานแล้วนะคะ ก็มีสิทธิ์ลุ้นรางวัลสอยดาวอย่างนี้เลยค่ะ ไปดูกันนะคะว่าตัวอย่างรางวัลมีอะไรบ้าง เบอร์ 4 ค่ะ นี่ก็เป็นตัวอย่างรางวัลเบอร์ 4 นะคะ ถ้าอยากรู้ว่ารางวัลมีอะไรอีกก็มาร่วมสนุกกันค่ะ สำหรับกิจกรรมสนุกๆวันนี้ก็ขอขอบคุณทางผู้จัดค่ะ สุดท้ายแล้วผู้จัดมีอะไรจะฝากถึงท่านผู้ชมไหมคะ
ค่ะก็สุดท้ายนี้นะคะ ก็ต้องขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ให้ความสนใจกับงานวันนี้เป็นอย่างดีเนาะแล้วก็อย่าลืมนะคะ ถ้าเกิดว่าถูกสัตว์กัดข่วนนะคะ อย่าชะล่าใจแม้แผลเล็กน้อยก็ติดเชื้อโรคพิษสุนัขบ้าได้ ให้ทำล้างแผลใส่ยากักหมาหาหมอและที่สำคัญฉีดวัคซีนต่อให้ครบจนครบชุดนะคะ
ค่ะอย่าลืมฉีดวัคซีนให้ครบนะคะถ้าถูกสุนัขหรือแมวกัดค่ะ